น้องอลิสบอกแม่แอนว่า ถ้าโตขึ้นหนูจะเลี้ยงสิงโต เพราะได้ฟังเรื่องราวของลูกสิงโตน้อยเซอร์ก้ากับดิออน แม่แอนกลั้นหัวเราะก่อนจะเล่าเรื่องที่อบอุ่นหัวใจไม่แพ้กัน นั่นคือเรื่องของ Christian the Lion ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เอสและจอห์นชายหนุ่มจากลอนดอน พบลูกสิงโตตัวเล็กที่ถูกขังอยู่ในกรงเล็กๆที่ห้าง Harrods ดวงตาของมันดูไร้เดียงสาและเหมือนขอร้องให้ช่วย พวกเขาตัดสินใจซื้อ Christian และเลี้ยงดูมันด้วยความรักในอพาร์ตเมนต์ใจกลางเมือง พวกเขาพามันไปเดินเล่นในสวน ซื้อของเล่นให้มัน และใช้เวลาร่วมกันเหมือนครอบครัวเดียวกัน แต่เมื่อ Christian เติบโตจนตัวใหญ่เกินไป พวกเขาต้องทำสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด คือส่งมันกลับคืนสู่ป่าในเคนยา การจากลาครั้งนั้นเต็มไปด้วยน้ำตาและคำสัญญาว่า เราจะกลับมาหานายอีก หลายปีผ่านไปทั้งสองคนกลับไปหา Christian ด้วยคำถามว่ามันจะยังจำเราได้ไหม และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นน่าทึ่งมาก Christian วิ่งเข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว กระโดดกอดเหมือนลูกที่ได้พบพ่อแม่อีกครั้ง หางของมันแกว่งไปมา ดวงตาเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึง เสียงคำรามของมันเหมือนจะพูดว่า ขอบคุณ แม่แอนเล่าจบน้องอลิสยิ้มบางๆ และพูดว่า งั้นหนูจะเลี้ยงสิงโตในป่า ให้มันมีบ้านที่อบอุ่นเหมือน Christian ดีไหมคะ นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน น้องอลิสบอกแม่แอนว่า ถ้าโตขึ้นหนูจะเลี้ยงสิงโต เพราะได้ฟังเรื่องราวของลูกสิงโตน้อยเซอร์ก้ากับดิออน แม่แอนกลั้นหัวเราะก่อนจะเล่าเรื่องที่อบอุ่นหัวใจไม่แพ้กัน นั่นคือเรื่องของ christian the lion ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เอสและจอห์นชายหนุ่มจากลอนดอน พบลูกสิงโตตัวเล็กที่ถูกขังอยู่ในกรงเล็กๆที่ห้าง Harrods ดวงตาของมันดูไร้เดียงสาและเหมือนขอร้องให้ช่วย พวกเขาตัดสินใจซื้อ Christian และเลี้ยงดูมันด้วยความรักในอพาร์ตเมนต์ใจกลางเมือง พวกเขาพามันไปเดินเล่นในสวน ซื้อของเล่นให้มัน และใช้เวลาร่วมกันเหมือนครอบครัวเดียวกัน แต่เมื่อ Christian เติบโตจนตัวใหญ่เกินไป พวกเขาต้องทำสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด คือส่งมันกลับคืนสู่ป่าในเคนยา การจากลาครั้งนั้นเต็มไปด้วยน้ำตาและคำสัญญาว่า เราจะกลับมาหานายอีก หลายปีผ่านไปทั้งสองคนกลับไปหา Christian ด้วยคำถามว่ามันจะยังจำเราได้ไหม และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นน่าทึ่งมาก Christian วิ่งเข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว กระโดดกอดเหมือนลูกที่ได้พบพ่อแม่อีกครั้ง หางของมันแกว่งไปมา ดวงตาเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึง เสียงคำรามของมันเหมือนจะพูดว่า ขอบคุณ แม่แอนเล่าจบน้องอลิสยิ้มบางๆ และพูดว่า งั้นหนูจะเลี้ยงสิงโตในป่า ให้มันมีบ้านที่อบอุ่นเหมือน Christian ดีไหมคะ นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน เคยสงสัยไหมคะว่าสิงโตที่โตมากับมนุษย์ในเมือง จะกลับไปใช้ชีวิตในป่าได้จริงหรือ นี่คือเรื่องราวของ Christian สิงโตน้อย ที่มีจุดเริ่มต้นในห้าง Harrods และใช้ชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใจกลางลอนดอน แต่เส้นทางชีวิตของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นค่ะ เพราะในที่สุดเขาได้รับโอกาสที่จะเดินทางกลับสู่ป่าใหญ่ที่แอฟริกา Christian เดินทางไกลกว่า ห้าพัน ไมล์ร่วมกับเอสและจอห์นเพื่อนมนุษย์ที่ช่วยดูแลเขามาตลอด และในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกันอีกครั้ง หลังจากไม่ได้เจอกันนานถึงหนึ่งปีค่ะ ท่ามกลางเสียงธรรมชาติที่โอบล้อม ทั้งเสียงนกร้องและจิ้งหรีด เสียงเรียกจากป่ากลับทำให้ Christian รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านจริงๆ แต่ชีวิตในป่าใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับ Christian ค่ะ เขาต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งในฐานะผู้นำฝูง และในฐานะนักล่า ที่ต้องอยู่รอดในโลกธรรมชาติที่โหดร้าย โชคดีที่เขาได้รับการต้อนรับจากเพื่อนใหม่ อย่างโมนาและลิซ่า ที่ช่วยให้เขาปรับตัวเข้าสู่ชีวิตใหม่ในป่าใหญ่ ในขณะที่พ่อแม่ของเขายังคงอยู่ในสวนสัตว์เล็กๆในอังกฤษ ชีวิตในป่าของ Christian แม้จะเต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่ก็เป็นโอกาสที่จะได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของอิสรภาพ บางครั้งเราต้องกล้าหลุดจากกรงเพื่อค้นหาทางเดินที่ใช่สำหรับตัวเอง นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน เสียงร้องสะอื้นของชายคนหนึ่งดังขึ้น ช่วยด้วย ช่วยแมวของผมด้วย คุณจะทำอย่างไรถ้าสิ่งเดียวที่คุณรักที่สุดกำลังติดอยู่ในกลองเพลิง เรื่องราวสุดสะเทือนใจนี้เกิดขึ้นที่แทนซาเนีย เมื่อบ้านของไอแซคไวส์แมนถูกไฟไหม้ทุกอย่าง ในบ้านอาจถูกเผาทำลายไป แต่สิ่งเดียวที่เขาใส่ใจในตอนนั้นไม่ใช่ทรัพย์สินมีค่า แต่คือชีต้า แมววัย สิบสี่ ปี ที่เขาเคยสัญญากับลูกสาวว่าจะดูแลมันให้ดีที่สุด ไอแซคยืนอยู่ข้างนอกบ้าน ร้องขอให้นักดับเพลิงช่วยชีวิตสัตว์เลี้ยงตัวน้อยของเขา หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความกังวล ทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนนานชั่วกัปชั่วกัลป์ จนกระทั่งนักดับเพลิงฝ่าเปลวเพลิง และควันดำออกมาพร้อมอุ้มชีต้าไว้ในอ้อมแขน ทันทีที่เจ้าเหมียวปลอดภัย ไอแซคทรุดตัวลงกับพื้นด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เขากอดมันไว้แนบแน่นราวกับว่าโลกทั้งใบกลับมาอยู่ในอ้อมแขนของเขาอีกครั้ง เสียงสะอื้นของเขาไม่ได้พูดแค่ว่าโล่งใจ แต่มันแสดงถึงความรักอันลึกซึ้งที่มีต่อสัตว์เลี้ยงตัวนี้ ชีต้าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสัตว์ฉุกเฉินอย่างเร่งด่วน และสัตวแพทย์ยืนยันว่ามันจะกลับมาแข็งแรงในอีกไม่กี่ชั่วโมง สิ่งที่สูญเสียไปในกองไฟอาจมากมาย แต่ไอแซคบอกว่ามันไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เราได้รักษาไว้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมตอนนี้คือเจ้าชีต้า และโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน เสียงร้องสะอื้นของชายคนหนึ่งดังขึ้น ช่วยด้วย ช่วยแมวของผมด้วย คุณจะทำอย่างไรถ้าสิ่งเดียวที่คุณรักที่สุดกำลังติดอยู่ในกลองเพลิง เรื่องราวสุดสะเทือนใจนี้เกิดขึ้นที่แทนซาเนีย เมื่อบ้านของไอแซคไวส์แมนถูกไฟไหม้ทุกอย่าง ในบ้านอาจถูกเผาทำลายไป แต่สิ่งเดียวที่เขาใส่ใจในตอนนั้นไม่ใช่ทรัพย์สินมีค่า แต่คือชีต้า แมววัย สิบสี่ ปี ที่เขาเคยสัญญากับลูกสาวว่าจะดูแลมันให้ดีที่สุด ไอแซคยืนอยู่ข้างนอกบ้าน ร้องขอให้นักดับเพลิงช่วยชีวิตสัตว์เลี้ยงตัวน้อยของเขา หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความกังวล ทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนนานชั่วกัปชั่วกัลป์ จนกระทั่งนักดับเพลิงฝ่าเปลวเพลิง และควันดำออกมาพร้อมอุ้มชีต้าไว้ในอ้อมแขน ทันทีที่เจ้าเหมียวปลอดภัย ไอแซคทรุดตัวลงกับพื้นด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เขากอดมันไว้แนบแน่นราวกับว่าโลกทั้งใบกลับมาอยู่ในอ้อมแขนของเขาอีกครั้ง เสียงสะอื้นของเขาไม่ได้พูดแค่ว่าโล่งใจ แต่มันแสดงถึงความรักอันลึกซึ้งที่มีต่อสัตว์เลี้ยงตัวนี้ ชีต้าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสัตว์ฉุกเฉินอย่างเร่งด่วน และสัตวแพทย์ยืนยันว่ามันจะกลับมาแข็งแรงในอีกไม่กี่ชั่วโมง สิ่งที่สูญเสียไปในกองไฟอาจมากมาย แต่ไอแซคบอกว่ามันไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เราได้รักษาไว้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมตอนนี้คือเจ้าชีต้า และโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน